สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดี วันนี้เราจะมาเรียน รายวิชาฟิสิกส์1กันเนาะ ซึ่งรายวิชานี้จะ มีรหัสคือว30201 ถ้ามีสมุดก็จดไว้เลย เขียนไว้เลยนะคะ ซึ่งรายวิชานี้เราจะเรียนอย่างไรกันบ้าง เรียนกับใคร มาดูหน้าตาของคุณครูสิ ว่าใครเป็นคนสอน ในเทอมนี้ หน้าตาของครูคนนี้ชื่อครู Arpaporn Gongphet นะคะ เราจะเรียนกันกี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เรียนกันทั้งหมด4 ชั่วโมงสิ4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ เรียนทั้งหมด4 ชั่วโมง เราจะเรียนชั้นไหนบ้าง เรียนม 4/1 ถึง 4/5 ซึ่งจะเป็นห้องสายวิทย์คณิตกับห้อง Intensive กับ Creative นะคะ เรียนกับครูคนนี้หน้าตา ดุ หรือไม่ต้องไปดูกันอีกตอนเปิดเทอม ซึ่งรายวิชานี้ เรียนบทแรกเลยจะเป็นเรื่องของ บทนำ และการวัด ซึ่งบทนำและการวัด เป็นหน่วยแรกๆที่คุณจะต้องเรียนเกี่ยวกับฟิสิกส์ ฟิสิกส์คืออะไร เรามาดูกันว่าฟิสิกส์เนี่ยคืออะไร คุณเข้าใจคำว่าฟิสิกส์ไหม ฟิสิกส์คืออะไรคะนักเรียน ฟิสิกส์คือวิทยาศาสตร์ แขนงหนึ่ง เป็นฟิสิกส์ที่อยู่ในวิทยาศาสตร์แขนงหนึ่ง ซึ่งถ้าอยู่ตอนม.ต้น เราก็จะเรียกว่าเป็นวิทยาศาสตร์ แต่ขึ้นมาม.ปลาย ก็จะแบ่งวิทยาศาสตร์ออกเป็นทั้งหมด3แขนง แขนงแรกก็จะมีเคมี มีชีวะ มีฟิสิกส์ ซึ่งในรายวิชาฟิสิกส์ เนี่ย มันจะเรียนเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่มีชีวิต อะไรที่มันเรียนเกี่ยวกับสิ่งไม่มี ชีวิตบ้าง เช่นพัดลม ตู้เย็น แสง เสียง พวกนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิตคืออะไรคือชีววิทยา สารเคมีคือเรื่องของเคมีค่ะ คราวนี้ฟิสิกส์ เราจะเรียนเป็นแบบไหน เป็นปริมาณกายภาพ ถ้าเป็นปริมาณทางกายภาพเป็นการศึกษาเกี่ยวกับสิ่งไม่มีชีวิต แบ่งออกก็จะเป็นพวกรายวิชาฟิสิกส์ รายวิชาเคมี รายวิชาธรณีวิทยา ดาราศาสตร์เป็นต้นพวกนี้นะคะ ฉะนั้นแล้ว ปริมาณทางกายภาพเนี่ยเป็นปริมาณที่สามารถวัดได้ด้วยเครื่องมือโดยตรงหรือโดยอ้อม ฟิสิกส์เอาไปใช้อะไรในชีวิตประจำวัน เอาไปใช้เช่นเรื่องของการวัดเรื่องของ การนับเลข พวกนี้เป็นต้นนะคะ เป็นความหมายเฉพาะเจาะจงอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งต่อไปสิ่งที่คุณจะต้องเรียนเกี่ยวกับฟิสิกส์เลยก็จะเป็นเรื่องของปริมาณทางฟิสิกส์ ฟิสิกส์ มีอยู่ทั้งหมด2ปริมาณ แบ่งได้อยู่2ปริมาณได้แก่ ปริมาณแรกคือปริมาณสเกลาร์ ปริมาณที่2คือปริมาณเวกเตอร์นะคะ ปริมาณสเกลาร์ ปริมาณสเกลาร์เป็นปริมาณที่มี ขนาด เฉพาะขนาดอย่างเดียว หรือพูดง่ายๆสั้นๆว่าเป็นปริมาณที่บอกแค่ขนาดอย่างเดียวก็สมบูรณ์ได้ เช่น มวล พลังงาน เป็นต้น ถ้าเป็นปริมาณเวกเตอร์ อันที่2เป็นปริมาณเวกเตอร์ ปริมาณเวกเตอร์เป็นปริมาณที่บอกทั้งขนาดและทิศทาง ยกตัวอย่างเช่น การกระจัดแรง โมเมนตัม สนามไฟฟ้า สนามแม่เหล็ก พวกนี้เป็นปริมาณเวกเตอร์ ซึ่งมันจะบอกทั้งขนาดและทิศทางนะคะ ต่อไป เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเรียนคือ หน่วย ในการวัดหน่วย แต่ละครั้งหน่วยนั้นสำคัญชะไหนตามหัวข้อที่ครูบอกเลย หน่วยพวกนี้ เป็นอะไรได้บ้าง หน่วยพวกนี้นักวิทยาศาสตร์ได้ตกลงกันใช้หน่วย SI เป็นหน่วยมาตรฐานรวมกัน หน่วยพวกนี้เกิดจากนักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศส คือมันเวลาเขาจะเรียกแต่ละอย่าง แต่ละสิ่งของมันต้องมีหน่วยลงท้าย ฉะนั้นแล้วเวลาเราจะใช้อะไรก็ตาม มันต้องใช้เป็นหน่วยเหมือนกันทั่วโลก ซึ่งหน่วยแต่ละหน่วย มันจะมีแบ่งออกอยู่ทั้งหมด2ประเภท ประเภทที่1คือหน่วยฐาน หน่วยฐาน ภาษาอังกฤษบอกว่า base unit หน่วยฐาน อันที่2คือหน่วยอนุพันธ์หรือหน่วยอนุพัฒน์ ภาษาอังกฤษ derived unit มีอยู่ทั้งหมด2ประเภทจำให้ดีนักเรียน มีหน่วยฐานกับหน่วยอนุพันธ์หรืออนุพัฒน์นะคะ อันนี้เราไปดูหน่วยฐาน หน่วยฐานของเราจะมีอยู่ทั้งหมด7ตัว หน่วยฐานของเรามีอยู่ทั้งหมด7ตัว ตามไปดู ดูจากสไลด์นี้ก็ได้นะคะ หน่วยฐานคืออะไร หน่วยฐานคือหน่วย ที่จำเป็นจะต้องอธิบายของปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ ซึ่งครูบอกไปแล้วว่ามีอยู่ทั้งหมด7ตัว มันจะมีบอกทั้งปริมาณ มีบอกชื่อหน่วย มีบอกสัญลักษณ์ของมัน ถ้าบอกไว้ตามทั้งหมด7ตัวก็จะมีเวลาเราจะสอนกันนะ รายวิชานี้ครูจะให้ท่องจำ ถ้าท่องจำได้เนี่ยจะให้ไปทั้งหมดตารางเนี้ย5คะแนน ก็จะมีความยาว ชื่อหน่วยของมันก็จะเป็นเมตร สัญลักษณ์ก็คือ M มวล หน่วยชื่อหน่วยของมันคือกิโลกรัม สัญลักษณ์ของมัน kg K เล็กนะคะ ห้ามไปเขียน K ใหญ่โดยเด็ดขาด เวลาเขาจะใช้ชื่อหน่วยของมันคือวินาที สัญลักษณ์คือ S กระแสไฟฟ้าล่ะ กระแสไฟฟ้าคือแอมแปร์ สัญลักษณ์ของมันคือตัว A อุณหภูมิ อุณหภูมิเวลาเราพูดกันแค่อุณหภูมิเฉยๆ แต่ถ้าชื่อจริงๆของอุณหภูมิคืออุณหภูมิอุณหพลวัต หน่วยของอุณหภูมิคือเคลวิน สัญลักษณ์คือตัว K แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาบอกมาเป็นองศา คือมันไม่ใช่หน่วยที่เขาจะใช้กันทั่วโลก ทั่วโลกของเขาเนี่ยเขาจะใช้กันแค่ตัวเคลวินคือตัวเดียว ถ้าเป็นองศาคุณต้องเปลี่ยนจากองศาไปเป็นเคลวิน ทำไมถึงต้องเปลี่ยน เราเคยเปลี่ยนมาแล้วตั้งแต่อยู่สมัยม.1 เราต้องเปลี่ยนแบบไหน ถ้าเป็นองศามาได้เท่าไหร่คุณเอาไปบวกกับ273 มันจะได้เป็นค่าเคลวินออกมา พอเข้าใจนะ ฉะนั้นต่อไปคือปริมาณของสาร ปริมาณของสารชื่อหน่วยคือโมล โมล M O L E แต่ถ้าสัญลักษณ์ของมันจะเป็น M O L ตัดตัว E ออกไป สัญลักษณ์ของมันจะเป็นโมลเหมือนกันนะคะ อันสุดท้ายเป็นความเข้มของการส่องสว่าง ชื่อหน่วยของมันคือแคนเดลา สัญลักษณ์ของมันคือ CD ความเข้มของการส่องสว่างทำไมต้องเป็นชื่อหน่วยฐานที่คุณจะต้องเอามาเรียน เพราะว่าสมัยก่อนเวลาการส่องสว่างเขาใช้อะไรคะนักเรียนเขาจะใช้เทียนถูกไหม เขาจะใช้เทียนในการส่องสว่างในการไปดูอะไรมืดๆมันจะใช้เทียนทั้งหมด แต่คราวนี้แต่ละประเทศอะเทียนไม่เหมือนกัน เขาจึงวัดค่าความสว่างออกมาไม่เท่ากัน ฉะนั้นแล้วถ้าสมมุติว่าเมืองนอกอะฝรั่งเศสใช้เทียนเคยเห็นเทียนไหมคะ เทียนเล็กๆใช่ไหมก็เป็นเกลียวเป็นเกลียวความสว่างของมันก็จะมีแค่นี้ พอ พาเมืองนอกเขามาเจอประเทศไทย พอมาเจอเป็นประเทศไทยมาเจอกับเทียนพรรษาขนาดใหญ่ พอมาเจอกับเทียนพรรษาขนาดใหญ่ความส่องสว่างของเทียนเล็กๆของฝรั่งเศสกับเทียนใหญ่ๆของเทียนพรรษา ซึ่งความเข้มของการส่องสว่างมันไม่เท่ากัน เขาจึงเอามาเปรียบเทียบกันว่าเอาแล้วจะเอาค่าความส่องสว่างพวกนี้มาเปรียบเทียบให้ไปใช้ตัวเดียวกันได้ไหม เขาจึงคิดค้นหรือ เอาความเข้มของการส่องสว่างเอาให้ใช้แค่แคนเดล่าตัวเดียวพอ ฉะนั้นแล้วจึงไม่สามารถเอาไปเปรียบเทียบความสว่างของเทียนแต่ละเทียนได้ จึงเอาแค่ตัวนี้ตัวเดียวเป็นเกณฑ์หลักนะคะ ต่อไปหน่วยฐานจบแล้วคือหน่วยอนุพันธ์หรือหน่วยอนุพัฒน์ต่อ หน่วยอนุพัฒน์คือปริมาณที่เกิดจากการนำหน่วยฐานมาประกอบเข้าด้วยกัน คือการนำหน่วยฐานมาคูณกันหรือหารกัน เช่น นิวตันได้มาจากอะไร นิวตันได้มาจาก นิวตันเป็นหน่วยของแรงถูกไหมคะ หน่วยของแรงถ้าคุณจะเรียนกันต่อไปแรงหาได้จากซิกมา F มีค่าเท่ากับ ma แรง ฉะนั้นแล้วแรง F มีค่าเท่ากับ m คือมวล คูณกับ ความเร่ง ซึ่งมวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัม ความเร่งมีหน่วยเป็น เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ฉะนั้นแล้วหน่วยของนิวตันมาจากกิโลกรัมเมตรต่อวินาทีกำลังสอง อันนี้คือหน่วยอนุพันธ์ คือหน่วยลงท้ายเวลาคุณเอาไปตอบโจทย์ปัญหา อย่างที่สองคือจูล จูลเป็นหน่วยของพลังงาน หน่วยพลังงาน ซึ่งหน่วยพลังงานหาได้จากอะไร พลังงานหาได้จาก W มีค่าเท่ากับ Fs Fs คืออะไร F คือนิวตันค่ะ นิวตันเมตร ซึ่ง Fs F คือแรง คูณกับระยะทาง ระยะทางคือเมตร ฉะนั้นแล้วแรงกับระยะทางคูณกัน จึงมีหน่วยเป็นนิวตันเมตร ซึ่งนิวตันเมตรกับจูลคือตัวเดียวกัน ดังนั้นแล้วตัวนี้เป็นตัวลงท้ายเวลาเราใช้ตอบคำตอบของมัน นะคะ ต่อไปสิ่งที่คุณจะต้องเรียนต่อหรือนักเรียนต้องเรียนต่อคือคำอุปสรรค คำอุปสรรค คืออะไร คำอุปสรรคเป็นคำที่คุณจะต้องเรียนในบทนี้ เป็นการ แก้ปัญหาด้วยสัญญากรวิทยาศาสตร์ ซึ่งสัญญากรวิทยาศาสตร์มันจะเป็นพวก เช่นสมมุติว่าตัวเลขที่มันเยอะๆเป็น 0 0 0 0 0 แต่ว่าเราไม่ใช้กันเยอะ เราจะใช้เป็นสัญญากรวิทยาศาสตร์ คือต้องเอาเลขตัวนั้นอะมายกกำลัง พอมายกกำลังเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเขาเรียกว่าเป็นคำอุปสรรค ซึ่งคำอุปสรรคพวกนี้ถ้าเป็นในทางลบ เช่น ถ้าเป็น10ยกกำลังลบอะ ถ้าเป็น10ยกกำลังลบ มันจะลงท้ายโดยคำว่ามินิ คุณเข้าใจคำว่าลบไหมคะนักเรียน ถ้าลบเมื่อไหร่มันจะเล็กลงถูกไหม ถ้ามันเล็กลงมันจะลงท้ายด้วยคำว่า เล็กๆอ่ะ เล็กๆก็คือมินิ ลงท้ายด้วยซิ ด้วยติ ด้วยลิ พวกเนี้ยนะคะ จะเป็นเรื่องของ คำอุปสรรค เรามาดูกันถ้าเป็นเดซิ จะให้ท่องเดซิ D สัญลักษณ์ของมันคือตัว D ก็คือ10ยกกำลังลบ1เซนติ C ก็จะเป็นคือ10ยกกำลังลบ2มิลลิ M เป็น10ยกกำลังลบ3ไมโคร ไมโคร ตัวนี้เขาไม่เรียกว่าตัว M นะคะ เขาเรียกว่าตัวมิว มิวจะเป็น10ยกกำลังลบ6นาโน N คือ10ยกกำลังลบ9พิโก P คือ10ยกกำลังลบ12สังเกตดูว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันคือ10ยกกำลังลบ1 10ยกกำลังลบ2ลบ3มันเรียงตามลำดับ พอถึง3เสร็จปุ๊บมันจะกระโดดไปเป็นลบ6ถูกไหมคะลบ9ลบ12คือมันห่างกันครั้งละเท่าไหร่ ครั้งละ3ฉะนั้นแล้ว ต้องจำไหมว่าพอมันถึง3ปุ๊บมันต้องไปกระโดดเป็น6เป็น9เป็น12กระโดดเป็นครั้งละ3 3 3โอเคนะ พอเข้าใจ คราวนี้คำอุปสรรคทางบวกก็มี ไม่ได้มีแค่มีทางลบอย่างเดียวนะคะ ทางบวกคือมันไม่ได้ติดลบนั่นเอง ถ้ามันไม่ได้ติดลบก็ มันก็จะมีชื่อให้คุณเรียกเหมือนกัน คือมันจะยิ่งใหญ่มากขึ้นไป บวกบวกมากขึ้นไป มันก็จะ อันแรกก็จะเป็นเดคะ DA 10ยกกำลัง1เฮกโต S 10ยกกำลัง2กิโล K 10ยกกำลัง3เมกะ M ใหญ่10ยกกำลัง6จิกะ G 10ยกกำลัง9เทระ T 10ยกกำลัง12สังเกตดูเมื่อกี้มันติดลบ มันจะเป็น10ยกกำลังลบ1ใช่ไหม ถ้าเป็นทางลบอ่ะ ถ้าเป็นทางบวกมันก็จะไม่ติดลบก็จะเป็นขึ้นทีละ10ยกกำลัง1 10ยกกำลัง2 10ยกกำลัง3พอมาถึง3เสร็จปุ๊บ10ยกกำลัง มันก็จะกระโดดไปทีละ3เป็น6เป็น9เป็น12โอเค พอเข้าใจไหมคะ งั้นไปต่อ คราวนี้พอมันคำอุปสรรคเมื่อกี้บอกไปแล้ว ทางลบทางบวก ถ้าเป็นทางลบก็จะเป็นเดซิเซนติมิลลิไมโครนาโนพิโกถูกไหมคะ ถ้าเป็นทางบวกก็จะเป็นเดคาเฮกโตกิโลเมกะจิกะเทระ พอเรา รู้เรื่องแล้วเราได้แล้ว เราก็จะนำหน่วยที่เราได้เมื่อกี้เอามาแปลงค่าหน่วย ซึ่งพอเวลาเรามาแปลงค่าหน่วย ครูจะพาทำลองทำข้อนี้ดู รัศมี นิวเคลียสของทองคำ มีค่าประมาณ7คูณ10ยกกำลังลบ15เมตร จงหาค่ารัศมีนิวเคลียสทองคำในหน่วยนาโนเมตรฉะนั้นแล้วมันเปลี่ยนเขาให้เปลี่ยน จากหน่วยเมตรไปเป็นหน่วย นาโนเมตร ถูกไหมคะ ถ้าเขาให้เปลี่ยนจาก เมตรไปเป็นนาโนเมตร คือเมื่อกี้เขาให้มาเป็นเท่าไหร่ เมื่อกี้เขาให้มาเป็น10ยกกำลังลบ15ซึ่ง วิธีการเก๋ๆเลย คุณก็ต้องใช้หลักการโดยที่เอา คำอุปสรรคเดิม หารด้วยคำอุปสรรคใหม่ เช่นอันเดิมที่เขาให้มาคืออะไรคะ อันเดิมที่เขาให้มาคือ7คูณ10ยกกำลังลบ15หารด้วยคำอุปสรรคใหม่คำอุปสรรคใหม่ที่เขาต้อง